สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับคอนเทนต์ฝึกภาษาอังกฤษของไอ้โง่โตะ part ที่ ยี่สิบสอง ครับ ก็กลับมาต่อกันกับเนื้อเรื่องหลักของ Touhou LostWord นะ แล้วก็เกริ่นเหมือนเดิมเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่เก่งภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีตรงจุดไหนที่ผิดยังไงเนี่ย ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ สามารถมาบอกแก้ไขหรือสอนได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราได้รู้นะครับว่าไอ้น้ำที่เราเจอเนี่ยมันไม่สามารถกินได้นะครับ เพราะว่ามันมีพิษ ยูคาริเนี่ยเลยเสนอว่าให้ลองใช้ความสามารถของชิโน่ในการสร้างน้ำแข็งดูครับ แต่ถ้าว่าเหมือนชิโน่เนี่ยจะทำไม่ได้ครับ ก็เลยต้องให้คาเซนเนี่ยฝึกให้ สุดท้ายคาเซนเนี่ยก็เลยบอกว่าลองไปขอให้โอคินะเนี่ยช่วยดึงพลังของชิโน่ออกมาดู ซึ่งใน part นี้เนี่ยก็ได้จะได้เจอกับโอคินะเนี่ยแหละครับ ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าในตอนนี้เนี่ยจะเป็นยังไง กับตอนที่มีชื่อว่าเกาะที่ถูกแช่แข็งตอนที่สี่ครับ มันจะไม่พ้นจากไอชื่อตอนนี้เหรอเนี่ย ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ หน้าโรงเรียน เข้าใจแล้วล่ะ งั้นนั่นน่ะก็คือเหตุผลที่เธอเรียกฉันมาที่นี่อย่างนั้นสินะ ได้ได้ ฉันน่าจะปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของชิโน่เอง ยังไงฉันน่ะก็ต้องการให้พวกเธอช่วยด้วยเหมือนกัน เธอต้องการให้พวกเราช่วยอะไรอ่ะ ก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรหรอก ฉันก็แค่ต้องการให้พวกเธอน่ะระบำให้ฉัน ให้ฉันได้พักหน่อยเถอะนา มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ พวกเธออะ ตอนแรกก็ให้พวกเราฝึก แล้วตอนนี้เนี่ยก็จะให้พวกเรามาระบำกันอีก ฉันน่ะเป็นเทพของทุกสิ่งทุกอย่างนะ และหนึ่งในนั้นน่ะมันก็คือศิลปะ การระบำให้ฉันน่ะมันก็คือการบูชา และฉันน่ะก็จะได้ดึงเอาพลังของภูตตัวนั้นออกมาได้แบบเต็มเปี่ยมยังไงล่ะ ฝนมันตกแรงขึ้นหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าได้ยินเสียงผมก็ต้องขออภัยนะครับ โดยปกติเนี่ยฉันจะมีบริวารสองคนที่คอยระบำให้กับฉัน เหมือนกับเวลาแบบนี้ แต่การระบำของพวกเธอเนี่ย ก็ทดแทนได้เหมือนกัน นี่เธอทำแบบนี้มาจนถึงตอนนี้เลยอย่างนั้นเหรอ โอ้ ก็พวกภูตน่ะระบำให้กับฉันยังไงล่ะ ฉันคิดว่าการระบำของพวกเธอเนี่ย ก็จะส่งผลอย่างมากเลยล่ะ เพราะพวกเธอแล้วก็บริวารของฉันน่ะ ก็ไม่ต่างกันอะไรมาก อ่ะ แล้วฉันจะต้องระบำด้วยไหมเนี่ย ไม่ ทุกๆคนน่ะจะต้องระบำอยู่ด้านหลังเธอ เธอน่ะก็แค่ยืนนิ่งๆเอาไว้ ยืนนิ่งๆ นั่นมันแย่ชะมัดอะ ด้วยพลังและความพยายามของเธอเนี่ยจะช่วยเหลือเกนโซเคียวได้ เธอน่ะควรจะอดทนให้ได้มากๆนะ ฉันจะช่วยเกนโซเคียวได้อย่างนั้นเหรอ อืม ถ้าเธอต้องการให้ฉันทำแบบนั้นก็ได้ แต่พวกเราเนี่ยยังมีอยู่ปัญหาหนึ่งนะ พวกเราเนี่ยมีคนที่จะระบำได้ด้วยเหรอ ไม่มีใครในที่นี่เนี่ยดูเหมือนจะเป็นนักระบำเลยนะ เธอก็ยังมีฉันอยู่นี่ไง เฮเรมุ ซานาเอะ พวกเธอน่ะเป็นมิโกะไม่ใช่หรือไงอ่ะ พวกเธอน่ะควรจะรู้วิธีการระบำคังุระ สักแบบสองแบบสิ เธอคิดว่าฉันจะไปจำไอ้เรื่องแบบนั้นได้ทั้งหมดหรือไงอ่ะ ฉันไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำนะคะเนี่ย อะไรกันล่ะเนี่ย พวกเธอไม่สามารถแสดงการระบำให้ฉันได้อย่างนั้นเหรอ ช่างน่าสงสาร เดี๋ยวนี้นะไม่มีใครรู้วิธีระบำแล้วหรอกนะ เข้าใจไหมอ่ะ เฮ้ย ก็ได้ งั้นฉันจะให้พวกเราเนี่ยต่อสู้กันแทนก็แล้วกัน เหตุผลก็คือ ศิลปะการต่อสู้น่ะ ก็มีคำว่าศิลปะยังไงล่ะ ขอให้ฉันเนี่ยได้เพลิดเพลินไปกับการดันมาคุที่งดงามทีเถอะ เธอมีความสุขกับการดันมาคุอย่างนั้นเหรอ ในกรณีนั้นเนี่ย งั้นฉันจะเป็นคนทำให้เอง ใช่ แค่คิดว่าจะต้องระบำเนี่ย ฉันก็ขนลุกแล้วล่ะค่ะ การดันมาคุอย่างนั้นเหรอ ฮะ ถ้ามันคือการต่อสู้ที่เธอต้องการแล้วก็ งั้นมันก็คงจะเป็นการต่อสู้ที่เธอจะได้รับเหมือนกัน ดีจังนะ ฉันเนี่ยดีใจจังที่พวกเราน่ะได้เจอกับบทสรุปสักที แล้วเธอยิ้มอะไรกันล่ะน่ะ ยิ่งมากก็ยิ่งดี มันเอามาปรับใช้กับการระบำได้เหมือนกันนะ เธอน่ะจะต้องทำการแสดงในระหว่างที่พวกนั้นน่ะพักอยู่ อะไรนะ ระบำเพื่อฉันซะ เหล่าหญิงสาว แสดงให้ฉันได้เห็นถึงความงดงามของการต่อสู้ หลบหลีกไปมาระหว่างกระสุน เอาละเริ่มได้แล้ว ฉันว่าการดันมาคุเนี่ย ก็ดูเหมือนการระบำนะ เธอพร้อมหรือยังเรมุ ฉันอาจจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เธอเอง มันช่างเป็นการต่อสู้ที่งดงาม แล้วก็เป็นการระบำที่สวยงามไปในตัว งั้นแบบนี้พวกเราก็ควรจะดึงพลังของชิโน่ออกมาได้แล้วใช่ไหม ฉันเนี่ยดีใจนะที่ฉันเนี่ยสามารถทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามกิตติศัพท์ของฉันน่ะ เออ มันแลดูสั้นดีเหมือนกันนะตอนนี้ <laughs> แต่ในตอนหน้าเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราน่าจะได้เห็นโอคินะเนี่ยดึงพลังออกมาจากชิโน่แล้วนะครับ ก็มาเราดูกันดีกว่าครับว่าใน part หน้าเนี่ยชิโน่นางจะสามารถสร้างน้ำแข็งมาให้พวกเราเพื่อที่จะเอาไปละลายเป็นน้ำเอามาดื่มได้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ ให้มันแจ้งเตือนว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปใหม่ลงมาแล้ว วันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนก็เหมือนจะตกหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปละ บ๊ายบาย